สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม แล้ววันนี้ก็บรรยากาศดีมากๆนะ ฝนตกแบบปรอยๆนะครับผม แต่ตอนนี้เริ่มจะแล้งละทุกคน <laughs> ได้ยินเสียงฝนกันไหมครับผม มีเสียงฝนแทรกเข้ามานิดหน่อยนะ ไม่เป็นไรนะครับผม เอาเป็นว่าเมนูของเราวันนี้ที่เห็นอยู่ตรงหน้า ไม่ใช่เห็ดเผาะนะฮะ แถวบ้านผมเขาจะเรียกว่า มะค้อนะครับผม ไม่รู้ภาษากลางเรียกอะไรนะ แถวบ้านผมเรียกมะค้อ เอาเป็นว่าคลิปนี้เราจะเรียกมะค้อกันแล้วกันนะครับผม <laughs> พยายามเซิร์ชใน Google แล้วทุกคน หาชื่อไม่ได้จริงๆนะฮะ เนี่ยข้างในจะเป็นสีส้มๆนะครับผม แกะให้ดูสักเม็ดนึงนะฮะ นี่ทุกคน ข้างในจะเป็นสีส้มๆอย่างนี้นะฮะ ชิมก่อนนะฮะ <laughs> เปรี้ยวมากๆทุกคน <laughs> ซึ่งเดี๋ยวนี้มันหากินยากๆ เอ้ย ยากๆอะไรรู้ผิดอีกแล้ว <laughs> ตายตายตาย พูดผิดพูดถูกเลยนะครับ เจอของเปรี้ยวเข้าไปทีเดียวนะครับผม เอาเป็นว่าตอนเนี้ยหากินยากมากๆแล้วนะฮะ ผมไม่ได้กินมาแบบเกือบจะ 20 ปีแล้วนะฮะ สำหรับมะค้อนะครับผม บ้านผมก็เอิ้นมะค้อเนาะ <laughs> ไม่รู้เรียกเหมือนกันหรือเปล่านะครับผม เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมเอาไปทำให้มันอร่อยกว่านี้ก่อนดีกว่านะครับผม ตอนนี้มันเปรี้ยวเหลือเกินนะครับผม เดี๋ยวจะนานไปเนาะ เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่ทำเสร็จเลยแล้วกันนะครับผม มาแล้วครับผม กลับมาแล้วนะครับผม หลังจากที่ใช้เวลาแกะนานมากๆทุกคน เจ็บนิ้วหมดนะฮะตอนนี้ <laughs> เห็นที่เมื่อกี้หมดแล้ว แกะปุ๊บได้แค่นี้เองนะครับผม ซึ่งจะเรียกว่าแค่นี้ก็ไม่ถูกเนาะ เยอะเหมือนกันนะฮะ โอ้ น่าจะแบบ ดูนี่ครับผม นี่ใส่น้ำปลาร้าด้วยนะ นี่ฮะ อื้อหือ เข้มข้นมากๆนะครับผม มา ขอชิมเลยแล้วกันนะครับผม <laughs> โอ้ นี่ขนาดไปปรุงแล้วทุกคน เปรี้ยวยันเงาอ่ะ <laughs> แต่ อร่อยนะไม่ได้กินนานมากแล้วนะครับทุกคน ฝนตกกำลังง่วงนอนอยู่เนาะ เจอ เมนูมะค้อเข้าไป ตาสว่างทุกคน <laughs> เปรี้ยวจริงเปรี้ยวจริง นี่ฮะ เม็ดมันฮะ เข็ดฟันสุดๆ <laughs> ว่าถ้าใส่ตัวปลาร้าด้วยผมว่าเด็ดกว่านี้ จริงๆเขาใส่แค่น้ำปลานะแถวบ้านผมอะแต่ผมอยากใส่ปลาร้าให้มันนัวนะครับผม ให้คุณผู้ชมจินตนาการความเปรี้ยวของมันนะฮะ เนี่ย เปรี้ยวยันน้ำปลาร้าแล้วตอนเนี้ย โอ้ โอ้ เผ็ดด้วยนะฮะ โอ้ <laughs> บ้านใครยังหาทานง่ายๆอยู่นี่คือแบบ ถือว่าดีมากนะฮะ โอ้โห เปรี้ยวจริง การเก็บก็ค่อนข้างยากนะครับ ต้นเขาจะสูงมากๆนะฮะ โอ้ รู้สึกเข็ดฟันแล้วนะตอนเนี้ย <laughs> แต่อร่อย แต่เปรี้ยวนะครับ สำหรับคนชอบทานเปรี้ยวนะ ไอเนี่ย หมากค้อเนี่ย เปรี้ยวสุดๆ ส้มแต๊ส้มว่าละเบ้ย มะค้อเนี่ย โอ้ โอ้ คลิปนี้ต้องขออนุญาตทานไม่หมดนะฮะทุกคน ไม่ไหวจริง เข็ดฟันแล้วตอนเนี้ย เขาเปรี้ยวจริงๆนะฮะ ยอมในความเปรี้ยวของเขานะฮะ เนี่ย น้ำปลาร้าเนี่ยเปรี้ยวไปด้วยเลยนะทุกคน ไม่มีความเค็มเหลือสักนิดเลยนะ สำหรับใครที่ไม่เคยลองทานผลไม้ชนิดนี้นะครับผม อย่าหาทานเลย มันหาทานยากมากๆนะครับทุกคน ดูผมก็รู้นะว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะ มันเปรี้ยวมากๆทุกคน เอาเป็นว่า โอ้ย <laughs> เปรี้ยวจริงนะครับผม ขออนุญาตทานไม่หมดแล้วกันนะครับวันนี้ น่ะ สองรอบแล้ว เหมือนจะลืมนะครับ <laughs> อ่ะ เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ชื่นชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม เหมือนเดิมครับผม กดไว้ก่อนก็ได้นะฮะ ต้องมีสักคลิปแล้วนะที่ชื่นชอบนะครับผม อ่ะ เอาเป็นว่าวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ